FC ของพี่แป้งตื่นกันหรือยังคะ แล้ววันนี้นะคะพี่แป้งจะมาสอนน้องๆรับ Valkyrie ไฟสีแดงแบบนี้บอกเลยว่ามันโคตรเท่เลยค่ะ ของชิ้นนี้เขาแจกเพียงแค่ 2,500 ชิ้น ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่ชอบสะสม Valkyrie เนี่ยเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน แน่นอนว่าเป็น map obby อันนี้อีกแล้วนะคะน้องๆเขาแจก 2,500 ชิ้นนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นก็เหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆคือการที่เราเนี่ยจะต้องไปกระโดด obby นะคะ ซึ่งเราก็ต้องลุ้นค่ะว่าเฮ้ยกระจกมันจะไม่ตรงไม่แตกตรงไหนนะคะ แนะนำว่าตามไอ้หลังไปดีกว่านะอย่าใจร้อนนะคะเพราะมันจะมีพวกที่ชอบ hack หรือชอบแบบ hack map hack อะไรอย่างนี้นะน้องๆบอกเลยว่ามีโปรอะไรอย่างนี้นะคะเดินตามมันไปค่ะทุกคนยังไงก็รอดนะคะแต่เราจะต้องเล่นไม่เกิน 5 นาทีนะคะน้องๆด้านบนจะมีเวลาบอกอยู่ หากถึง 5 นาทีแล้วครบเวลาแล้วเนี่ยมันจะ reset ทั้งหมดเลยนะ แน่นอนว่าน้องๆจะต้องไปให้ถึงจุดสุดท้ายก่อน และครั้งนี้นะคะจะต้องใช้ 2 win หากน้องๆเดินไปถึงจุดสุดท้ายแล้วน้องๆจะได้ 1 win ก็ต้องเล่น 2 รอบให้ได้ 2 win ถึงจะมาแลกของชิ้นนี้ได้นะคะ